เสาร์ห้าวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรงวันดี นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในไม่กี่วันในรอบปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถือเป็นเสาร์ห้า วันสุดท้ายของปีนะครับ วันนี้จอร์จพามาไหว้นะครับ ศาลหลักเมือง นะครับ ทางทิศใต้ของจังหวัดปทุมธานีครับ ศาลแห่งนี้ตั้งอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ บริเวณนี้เคยเป็นชุมชนเก่านะครับ มีการตั้งศาลหลักเมืองไว้เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับของชาวจังหวัดปทุมธานี โดยเฉพาะที่อำเภอลำลูกกาครับ นี่ ด้านหลังผมคือศาลหลักเมืองครับ ตัวศาลนะครับจะ ก่อสร้างเป็น ศาลาจตุรมุขนะครับ ภายในก็ ประดิษฐาน ครับตัวเสาหลักเมืองไว้นะครับ เสาหลักเมืองนี้ทำจากไม้ชัยพฤกษ์นะครับ ซึ่งกรมป่าไม้นะครับ ได้นำมามอบให้จังหวัดปทุมธานีเพื่อใช้ทำเป็นศาลหลักเมืองนะครับ ไม้ชัยพฤกษ์นั้นถูกนำมาจาก จังหวัดนครสวรรค์ครับ พาไปดูนะครับ ส่วนสาเหตุนะครับที่วันนี้ ซึ่งตรงกับเสาร์ห้าครับ ประชาชนจำนวนหนึ่งจะ มาไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อขอพรนะครับ ให้ชีวิตมีความมั่นคง มีความเจริญก้าวหน้า ทางด้านการงานนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตนะครับ เพื่อเป็นความสิริมงคลนะครับ เชื่อกันอย่างนั้นนะครับ เพราะเป็นวัน แรงวันยิ่งใหญ่วันมงคลแห่งการทำพิธีต่างๆนะครับ เดี๋ยวจอร์จพาไปดูภายในนะครับ ตัวหลักเมืองนะครับ ก็จะทำจากไม้ชัยพฤกษ์ครับ จอร์จพาเดินดูบรรยากาศก่อนครับ จะสลับกล้องให้ดูนะครับ ก็จะมีชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับ ก็ มาไหว้นะครับ ขอพรจากศาลหลักเมืองด้วยนะครับ ศาลจตุรมุขนะครับ ก่อสร้างอย่างสวยงามนะครับ ภายในก็จะเป็น นะครับตรงซุ้มประตูจะมีการ ทำภาพนะครับ ซึ่งบอกถึงวิถีของชาวอำเภอลำลูกกานะครับ นี่ครับก็จะมีการทำนา นะครับเป็นชาวนากำลังทำนาอยู่นะครับ ก็ ที่นี่สร้าง ขึ้นเมื่อราวปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สร้างพร้อมกับ ศาลหลักเมืองอีก ห้าแห่งนะครับ ทั่วจังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยจุดหลักก็จะอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองนะครับ ที่ ใกล้ๆกับศาลาว่าการจังหวัดนะครับ แล้วก็จุดที่อำเภอลำลูกกาเนี่ย จะเป็น หนึ่งในสี่ ทิศนะครับของ ศาลหลักเมืองนะครับ ที่มีการก่อสร้างไว้ นะครับ ตรงนี้คือ ศาลหลักเมืองนะครับ ทางด้านทิศใต้นะครับของจังหวัดปทุมธานี นะครับ อีกที่ครับถัดไปก็จะเป็น ศาลหลักเมืองทางทิศเหนือนะครับ ก็จะอยู่ที่อำเภอหนองเสือ ทิศตะวันออกจะอยู่ที่อำเภอธัญบุรีนะครับ แล้วก็ทิศตะวันตก จะอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ ทั้งหมดจะมีห้าศาลนะครับศาลหลักเมืองของจังหวัดปทุมธานี นะครับ ตรงศาลหลักเมืองที่อำเภอลำลูกกานะครับ จะสร้างอยู่ในพื้นที่ของ ที่ว่าการอำเภอลำลูกกานะครับ เดี๋ยวจอดพาเดินดูนะครับ นี่สลับกล้องไปนะครับ ตรงนี้คือ ที่ว่าการอำเภอลำลูกกานะครับ สร้างมานานแล้วครับ แล้วก็ย่านนี้เดิมจะเป็นชุมชนเก่าอย่างที่บอกครับ ตรงมุมตรงนู้นนะครับ ก็คือ โรงพักเก่านะครับ โรงพักลำลูกกา ปัจจุบันได้ย้ายนะครับ ไปอยู่ฝั่ง ถนนด้านหลังนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ บริเวณนี้คือชุมชนเก่านะครับ อยู่ตามลำลำน้ำนะครับ ปัจจุบันสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ มันก็เลยทำให้บริเวณนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะซบเซาลงไปนะครับ นี่ ครับ ร้านรวงเก่าๆนะครับ ก็ทยอยปิดกิจการกันไป เพราะสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ที่สำคัญคือการกระจาย อำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้ลดทอนความสำคัญของ ที่ว่าการอำเภอต่างๆลงไปนะครับอย่างเช่นมีการกระจายอำนาจไปให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลนะครับ ในเรื่องของงานต่างๆที่ ทางที่ว่าการอำเภอเคยทำเนี่ยครับกระจายให้กับท้องถิ่นไปทำนะครับก็เลยทำให้ ประชาชนก็กระจายไปยังพวกอบตพวกเทศบาลอะไรต่างๆแทนที่จะมาติดต่อ ราชการกับที่ว่าการอำเภอเหมือนในอดีตนะครับ วันนี้ตลอดทั้งวันครับตรงกับวันเสาร์ห้านะครับ แล้วก็คงจะมี ประชาชนจำนวนไม่น้อยนะครับก็จะทยอยมา ไหว้ศาลหลักเมืองนะครับเพื่อความสิริมงคล ครับเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีนะครับให้ตัวเองและครอบครัวบางคนขอพรนะครับขอให้กิจการ ก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับ เพื่อความมั่นคงของครอบครัวและชีวิตนะครับ วันนี้ตลอดทั้งวันครับเสาร์ห้า มาได้ครับ ศาลหลักเมืองอำเภอลำลูกกาครับ